สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับทศ X Max Story นะครับ อ่าคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับท่านผู้ชมใหม่ๆเนี่ยที่กำลัง มีหมวกกันน็อคแล้วก็ อยากจะติดพวกกล้อง Gopro หรือกล้อง Action Camera อะไรต่างๆนะครับ ที่หมวกกันน็อคเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการติดตั้งนะครับ กล้อง Action Camera ที่หมวกกันน็อคกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่าง อืม อันนี้นะครับเป็นหมวกกันน็อคของผมนะครับที่มีอยู่ นะครับ อันนี้ที่ใช้งานจริงนะครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับ กล้องเกตนะครับเนี่ย ผมก็จะมีแท่นตัวนี้ นะครับ แล้วก็ผมจะมีติดตัว เพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันคืออะไร นะครับ ก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ติดอยู่บริเวณอ่าบริเวณคางนะครับ นี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูให้ให้ดูอีกใบที่สอง นะครับ ก็อันนี้เป็นหมวกใบที่สองผมนะครับนี่ นี่นะครับ นี่คือตัวที่ผมติดไว้แล้ว อ่าดูด้านข้างนะครับ เนี่ย เขาเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมีไอ้ก้อนๆหนึ่งเนี่ย อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีอันนี้เขาเรียกตัวตัว J นะครับ เนี่ย เป็นขายึดกล้อง Gopro ที่เป็นตัว J นะครับ แล้วก็มันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย อันนี้ผมใช้ Gopro นะครับ แล้วเขาก็จะมีอะแดปเตอร์ ที่ใช้กับตัวกล้อง Gopro โดยเฉพาะเนี่ย อันเนี้ยอะแดปเตอร์นะครับ แล้วนี่คือสายใหม่ นะครับ ก็เดี๋ยวขั้นต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะต้องใช้ในการทำนะครับ เจ้าตัวนี้ คือตัวฐานที่ติดกล้อง Action Camera กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาเริ่มกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นหมวกกันน็อคนะครับ ยี่ห้อบิโมรานะครับ ก็อันนี้เป็นหมวกที่ทางบิโมราเขาให้ผมมานะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็สังเกตนะครับเนี่ย อันนี้คือหมวกใหม่นะครับเนี่ย ใหม่กิ๊กเลย นะครับ อันนี้เป็นรุ่นวีโรเซ่นะครับ ก็ใครอยากรู้นะครับว่าเจ้าบิโมราวีโรเซ่เนี่ยเป็นไงไปดูย้อนดูได้นะครับ จากคลิปที่แล้ว นะครับ ก็มาเริ่มนะครับนี่อันนี้จุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดไว้ตรงนี้ เนี่ยตรงปลายคางตรงนี้นะครับ ก็สังเกตนี้เป็นหมวกใหม่นะครับ แล้วก็เจ้าหมวก อ่าใบเนี้ย มันค่อนข้างที่จะมีตัวฐานนะครับสำหรับ เนี่ยเปิดช่องลมเนี่ยใหญ่มาก ก็ถ้าผมติดนะครับตัวแท่นไปเนี่ย ไอตัวเนี้ยผมคงไม่ใช้นะครับมันก็จะติดทับตรงนี้เลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับสำหรับอ่า สิ่งแรกนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือเป็นกระดาษกาวหนังช้าง เนี่ยกระดาษกาวหนังช้างคือที่มันจะเป็นสีขาวๆนะครับเนี่ยเป็นแบบเนี้ย ก็คือเอาไว้แปะของอะไรพวกนี้ครับเนี่ยเขาเรียกกระดาษกาวหนังช้างนะครับหนึ่ง สองนะครับฐาน ติด GoPro นี่จะเป็นแบบนี้ นะครับสังเกตนะครับ มันจะมีทรงแบบเรียบกับโค้ง จะใช้แบบไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะไม่ใช้ตัวนี้ติดในการติดหมวกเดี๋ยวผมจะมีเสริมฐานเข้าไปนะครับ อืม ตัวต่อไปนะครับเรียกว่าตัว J นะครับเรียกกันง่ายๆก็คือเป็นตัวเนี้ย ที่ติดกับตัวฐานนะครับเนี่ยผมติดให้ดู ปึ๊กเนี่ยก็เป็นตัวนี้ก็จะเป็นรูปตัว J ตัวงอเนี่ยครับ ก็ไว้ยึดสำหรับติดกล้องพวก Action Camera อะไรต่างๆได้ นะครับ อืม สิ่งต่อไปนะครับก็คือกาว อีพ็อกซี่ นะครับ ก็อันนี้เรียกว่ากาว อีพ็อกซี่นะครับนี่รูปร่างหน้าตานี่ผมใช้ไปแล้วนะครับเนี่ย หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ อ่าผมเปิดให้ดู อันนี้ผมใช้ไปบ้างแล้วเนี่ยเหลืออยู่เท่านี้แต่ก็เขายังใช้ได้อยู่นะครับ อ่าผมให้ดูสีข้างในเขายังมีสองสีครับคือข้างนอกจะเป็นสีฟ้าข้างในจะเป็นสีขาวเดี๋ยวจะต้องผสมกันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ ก็ให้จำเป็นนะครับอันนี้ต้องมี อืม ที่มาปั้นเป็นตัวฐานสำหรับจับตัวเนี้ยเอาไว้ใต้นี้นะครับ แล้วก็เอาไว้เพื่อติดหมวกกันน็อคต่อไป นะครับ ต่อไปก็คือ อ่าเป็นเทปกาวสองหน้าอันนี้ผมใช้ของ สาม เอ็ม นะครับเนี่ย นี่ จะเป็นกาวสองหน้านะครับ ต้องบอกว่าเป็นกาวชนิดพิเศษนะครับเป็นกาวสองหน้าชนิดพิเศษ นะครับจะไม่ใช่กาวสองหน้าที่เป็นแบบติดธรรมดานะครับอันนี้มันจะเหนียวทนทานกว่าแล้วก็ย้ำนะครับผมจะย้ำเพิ่มเติมคือให้ใช้สำหรับกลางแจ้งด้วยมันจะมีใช้ภายในร่มนะครับกับกลางแจ้ง ก็ให้เลือกตัวที่เป็นกลางแจ้งนะครับเพราะว่าเราขี่เราขี่รถเนี่ยหมวกกันน็อกมันจะต้องปะทะแดดปะทะลมปะทะฝนอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้มันจะทนแล้วก็เพิ่มแรงดึงดูดเกาะติดแน่นทนทานมากกว่า นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปคือสเปรย์ นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นสีดำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มไว้พ่นฐานที่ติดกับตัวแท่นตัวนี้ครับเนี่ย เนี่ยครับผมเลือกเป็นสีแบล็กนะครับเนี่ย อืมก็แล้วแต่นะครับเนี่ยมีหลาย ราคาก็อันนี้ผมเลือกแบบธรรมดามาก นะครับเนี่ยผมก็ใช้ไปแล้วนะครับแต่ว่ายังมีต่อ อ่าอันดับแรกนะครับ ที่เราจะทำคือเราต้องเอากระดาษหนังช้างนะครับมาแปะ ที่บริเวณคางหมวกกันน็อกก่อนนะครับอ่าเริ่มเลย นี่ครับประมาณนี้ แล้วเราก็ติดเข้าไป นี่ครับ อันนี้เราต้องลองนะครับ ต้องลอง เนี่ยผมใช้แค่นี้พอ นะครับ อ่าอันนี้ step ที่หนึ่งนะครับเสร็จแล้ว แล้วก็ลูบให้มัน ลูบให้มันอ่าแนบชิดกับหมวกนะครับ อืม อืม เสร็จแล้วนะครับอันนี้ step ที่หนึ่งอ่า step ต่อไปนะครับก็คือการปั้นตัวกาวอีพ็อกซี่เพื่อเป็นฐานสำหรับมาติดตัวฐานตัวนี้นะครับ ก็เริ่มกันเลยครับ อืม อันนี้ครับผมก็จะตัดแบ่งนะครับเราจะไม่ใช้หมด เราก็จะตัดแบ่ง อ่าผมใช้ประมาณนี้แล้วกัน นี่ นี่ครับผมใช้ประมาณนี้ นี่ครับเอาพลาสติกออก อืม แล้วเราก็จะปั้นนะครับเนี่ย ปั้นผสม ก็คือปั้นเหมือนปั้นดินน้ำมันนะครับแล้วเราก็จะผสมเข้าไป นี่นะครับ นี่พอเราบีบนวดเขาระยะหนึ่งนะครับเขาก็จะมีการทำปฏิกิริยาทางเคมีเขานะครับ ก็คือว่าตัวพอเขาผสมกันแล้วเนี่ยมันจะเริ่มมีความอุ่นนะครับออกร้อนๆนะครับแต่ไม่ร้อนมาก นะครับนั่นคือเริ่มใช้ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักนะครับ เขาก็จะเริ่มแข็งตัวจับตัวเป็นเป็นแข็งๆนะครับ ช่วงนี้ครับเราต้องปั้นเตรียมรอ นะครับ ทำเป็นตัวฐานไว้ นะครับแล้วก็เอามาแปะนะครับกับตัว ฐานยึด ตัวกล้อง Action Camera นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย สังเกตนะผมจะทำเป็น slope จะไม่ทำเรียบนะครับ ทำเป็น slope นี่จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับจะไม่ตรงนะครับมันจะฐานฐานด้านล่างจะกว้างกว่าเพราะเวลาเราติดหมวกกันน็อกมันจะเอ็นอย่างนี้พอเขาเริ่มแข็งนะครับเราก็ต้องมา อ่ะติดหมวกกันน็อกแล้ว นะครับในช่วงนี้เราต้องจับให้ดี อันนี้ผมขออนุญาตนะครับ อาจจะต้อง อืม อ่ะ นี่ครับผมจะติดเป็นประมาณนี้ นะครับแล้วเราก็ต้องกดเข้าไป ให้เขาได้รูปทรงนะครับกับตัวหมวก นะครับเนี่ย พยายามให้เขาอยู่ตรงกลางนะครับมุมกล้องจะได้สวย นะครับผมก็จะติดเป็นประมาณนี้ นี่แล้วก็เราก็บีบเข้าไปเรื่อยๆให้เขาเป็นทรง นะครับ ทรงพอดีกับฐานนะครับจะได้สวยๆนะครับ แล้วก็ดัดให้เขาตรงๆนะครับเนี่ย เพราะว่าเอียงมุมกล้องก็จะเอียงตามนะครับ ก็พยายามให้เขาเป็นมุมให้มันตรงฉากๆหน่อย อ่ะอันนี้เราก็ทิ้งเขาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกัน อ่ะตอนนี้นะครับตัวฐานที่เราทำไว้นะครับ ก็แข็งแล้วนะครับแล้วก็แห้งแล้ว นะครับก็ไม่มีความร้อนแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะฐานตัวนี้นะครับ อันนี้คือสาเหตุนะครับที่ผมต้องติดไอตัวเทปกาวหนังช้างเอาไว้เนี่ย นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ติดเนี่ยไอตัว เนี่ยไอกาวอีพ็อกซี่ตัวเนี้ยนะครับมันจะมาติดหมวกแทนเราจะแกะยากบางทีแกะแล้วสีหมวกก็จะถลอกไปด้วย นะครับแต่ถ้าเราติดตัวกระดาษกาวหนังช้างและมันก็จะแกะง่าย เนี่ยครับเนี่ยก็ดึง เนี่ยสังเกตมันหลุดแล้ว นะครับแล้วก็จะไม่มีทิ้งคราบ ไอ้พวกกาวอีพ็อกซี่ไว้ที่หมวกเรานะครับนี่ แล้วด้านหลังเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะแกะด้านหลังให้ดู นี่นะครับ เราก็เอากระดาษกาวออก อืม อึ๊บ นี่นะครับ ก็ผมให้ดูด้านหลัง นี่ด้านหลังตัวฐานนะครับตัวกาวอีพ็อกซี่ที่เราปั้นเอาไว้ เขาก็จะเป็นร่องเป็นลายนะครับนี่ ตาม ตามบริเวณคางนะครับตรงนี้ของหมวกกันน็อค แต่ละใบนะครับที่ทำเอาไว้เวลาเรามาติดด้วยกาวสองหน้าอีกทีเนี่ยมันก็จะพอดีนะครับนี่ตามร่องเลย มันจะทำให้ อ่าทรงเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับไม่เสียรูปทรงไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับนี่คือสาเหตุ นะครับ ก็เดี๋ยว step ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวฐานตัวนี้ นะครับไปพ่นสี นะครับก็สังเกตนะครับตอนนี้มันเป็น คนละสีกับหมวกกันน็อคเห็นไหมครับเนี่ยสีมันจะด่างอยู่ มันก็จะไม่เนียนนะครับก็เดี๋ยวเราจะพ่นสี นะครับด้วยสเปรย์สีดำตัวนี้ นะครับเราก็จะพ่นทับตัวฐานตัวนี้กันไปเดี๋ยวเราไปพ่นสีกันนะครับ ผมก็ใช้สเปรย์นะครับเนี่ยสีดำตัวนี้นี่สีแบล็กนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องเขย่า นี่ ก็ต้องเขย่าขวดก่อน นะครับให้เนื้อสีเป็นสีเดียวกัน นะครับสีจะได้ออกเนียนๆนะครับ ไม่เป็นกระด่างนะครับ ก็นี้ผมเขย่ามาระยะนึงแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มพ่นนะครับเราก็พ่นห่างๆ นี่ครับ พ่นห่างๆนะครับเนี่ย อ่ะเสร็จแล้วเราจะทิ้งไว้นะครับระยะหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพ่นรอบที่สองนะครับเพื่อตอนนี้คือสีมันจะแล้วก็ตัวอีพ็อกซี่เนี่ยมันจะดูดสีลงไป นะครับมันก็จะแห้งระดับหนึ่งแต่ว่าสีมันจะจางนะครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งเราจะมาพ่นกันต่อนะครับเป็นรอบที่สอง อ่ะเรามาเริ่มต่อในการพ่นสีเป็นรอบที่สองนะครับเนี่ย อ่ะเราก็จะพ่นสองรอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทิ้งไว้ นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับอ่าตอนนี้นะครับผมก็ตัวที่ นะครับตัวฐานแล้วก็ตัวฐาน GoPro นะครับกับตัว อีพ็อกซี่ที่ผมปั้นเนี่ยพ่นสีนะครับอันนี้ก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นรูปนี้นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา อ่าลองทาบนะครับเนี่ย เขาก็จะมีร่องเขาอยู่แล้วนะครับที่เราทำเอาไว้ นี่นะครับเขาก็จะมีร่องเนี่ย พอติดเข้าไปมันก็จะเป็นพอดีนะครับพอดีแนว นะครับก็ยังไม่ขยื่นเดี๋ยวผมจะทำการติดกาวสองหน้านะครับ ตอนนี้ผมก็ติดกาว สาม เอ็ม นะครับเนี่ยเป็นกาว สาม เอ็ม ที่ใช้ในกลางแจ้งนะครับ ก็ติดแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะลอกแล้วก็นำมาติดกับตัวหมวกกันน็อคนะครับ ตามจุดตรงนี้นะครับอ่ะ รับชมกันนะครับ เนี่ยครับติดแล้ว ก็กดให้มันแน่นๆหน่อย นะครับเขาจะได้เข้าไป แน่นกับตัวผิวของหมวกกันน็อคนะครับ ให้มันหลุดยากๆแต่พลังของกาว สาม เอ็ม สองหน้าเนี่ยตัวนี้ที่ใช้กลางแจ้งเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็มีความเหนียวแล้วก็คงทนอยู่แล้วนะครับเนี่ย ก็ติดมาเป็นรูปนี้แล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวต่อไปผมจะใส่ ตัวขาตัว J นะครับแล้วก็ติดลองติดกล้อง GoPro ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน นะครับ อันนี้เป็นตัว J นะครับเนี่ย เป็นขาตัว J อ่ะผมก็จะใส่นะครับนี่ใส่ให้ดู เนี่ยก็ดันตรงนี้นะครับลงไป ปุ๊บแล้วกดให้ให้เขาดังแก๊กนะครับเนี่ย แก๊กเนี่ยก็จะแน่นแล้ว นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็ ผมก็จะตัวกล้อง GoPro อ่ะอันนี้ผมใช้กล้อง GoPro อยู่ครับเนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ย GoPro ผมก็จะเอาขามันเนี่ยใส่ลงไป อืม แล้วก็ อ่ะผมก็จะล็อก นะครับโดยใช้น็อต อืม ก็ไขเข้าไปครับ ก็ให้แน่นประมาณหนึ่งนะครับเนี่ย นี่ครับก็ออกมาเป็นทรงนี้ เนี่ยนะครับ อ่าผมให้ดูด้านข้าง นี่นะครับนี่นี่คือด้านข้าง อันนี้คือหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้ นี่ครับด้านนี้ อันนี้ด้านหน้านะครับ แล้วก็อันนี้คืออีกด้านหนึ่ง นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ย อันนี้ผมก็สาธิตการ ตัวติดตั้งนะครับ กล้องนะครับฐานกล้องเนี่ยกับตัวกล้องพวก Action Camera นะครับกับหมวกกันน็อคแล้วก็หมวกกันน็อคเป็นอันนี้เป็นที่ผมได้มาใหม่ครับคือ บิโบล่านะครับรุ่นเวโลเซ่นะครับเนี่ย อ่ะ นะครับก็เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับคงได้รับชมนะครับหมวกใบนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ถ่ายทำคลิปนะครับใน คลิป ต่อไปจากนี้นะครับก็มาดูนะครับทั้งมุมกล้องแล้วก็ความสวยของหมวกใบนี้กันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ก็ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็สำหรับผู้ชมใหม่นะครับก็ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกิ้งๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ